สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ ดวงชะตาของคนปีมะเส็ง ตัวคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลยเรามาเริ่มจากการงาน ถ้าพูดถึงการงานของคนปีมะเส็งในเดือนนี้ถือว่าดีทีเดียวครับ คนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นในช่วงนี้การงานโดดเด่นครับ เรียกว่ามีข่าวดีเข้ามาให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนคุณดีมาก ผลการประเมินออกมาดีโดดเด่นครับแล้วเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานบริวารคนใกล้ชิดต่างก็ชื่นชมนะครับและพยายามส่งเสริมสนับสนุนคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับ คนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้นะครับ ธุรกิจปัง มีโอกาสคว้าเงินรายได้เป็นกอบเป็นกำ ถ้าคุณ อาศัยความฉลาด ความรอบรู้ของคุณสร้างโปรโมชั่นใหม่ๆสร้างเครือข่ายใหม่ๆปล่อยโปรออกไปครับ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สิ้นเดือน ใครปล่อยโปรก่อนได้เปรียบนะครับ คุณ จะสามารถกอบโกยผลประโยชน์ทางธุรกิจได้ดีมากในเดือนนี้นะครับ บางคนมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจมีโอกาสลงทุนธุรกิจเพิ่มเติมในช่วงนี้ด้วย สำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นนะครับในเดือนนี้ธุรกิจที่ถือว่าดีมีอยู่หลายตัวทีเดียวนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคนที่ทำเป็นออแกไนซ์คนที่ทำธุรกิจบันเทิง คนที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ สุขภาพความสวยความงาม ถือว่าดีถือว่าโดดเด่นมากนะครับในช่วงนี้แต่คุณก็อย่าลืมนะครับต้องรอบคอบให้มากสักหน่อย ในการตรวจสอบเอกสารสัญญาตัวเลขต่างๆด้วยนะครับอย่าปล่อยให้บริวารทำงานแล้วไม่สนุกสนใจเดี๋ยวแทนที่ได้กำไรกลายเป็นเสียหายได้นะครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้ ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรเพิ่มขึ้นครับและถึงจะดี เพราะคุณมีโอกาสนะครับที่จะโดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นที่นับถือของทั้งครูอาจารย์ผู้ปกครองและเพื่อนของตัวคุณเองด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่สนอกสนใจอะไรเลยโอกาสที่จะดีที่จะโดดเด่นมีชื่อเสียงนั้นเห็นจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นอาศัยความขยันหมั่นเพียรไว้ครับและจะดีกับตัวคุณเอง สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานประจำทำ ลุกขึ้นและเดินออกไปสมัครงานเลยครับ เป็นช่วงจังหวะเป็นโอกาสที่คุณจะได้งานทำครับ แล้วในช่วงนี้นะครับบางคนนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนของคุณเองก็ช่างส่งเสริมสนับสนุนดีนะครับ การสมัครงานอย่าสมัครที่เดียวครับเตรียมตัวเองให้พร้อมตั้งแต่ความรู้ความสามารถบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผม และออกไปสมัครงาน คุณมีโอกาสได้งานทำสูงมากนะครับถ้ารู้จักใครรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาช่วยเหลือบ้างก็ดีนะครับอย่ายิงอย่าทะนงตนเกินไปการยิงการทะนงตนว่าฉันเก่งนั้นในช่วงนี้ใช้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าในยุคนี้มีคนที่ตกงานอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับเศรษฐกิจมีปัญหาบริษัทเลเยอพนักงาน และตัวคุณล่ะครับ ถ้าคุณไม่เก่งจริงไม่พร้อมจริงโอกาสถึงแม้ดวงชะตาจะดีมันก็ลดลงนะครับ ชีวิตคนเรานั้นฟ้าลิขิต 50% แต่เจ้าชะตาตัดสินใจอีก 50% 50% นั้นอยู่ในมือคุณนะครับเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วกันแล้วจะดีครับ ต่อไปมาดูกันต่อเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินนั้น หลายคนทีเดียวนะครับคนปีมะเส็งที่เงินไหลเข้ามาค่อนข้างดีทีเดียว บางคนนั้นได้เงินก้อนโตมาด้วยในช่วงนี้บางคนมีโบนัสเข้ามา บางคนนั้นมีโชคลาภเข้ามาบางคนได้มรดกผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน ทำให้การเงินของคุณดีมากนะครับโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ บางคนนั้นจะได้ทรัพย์สินก้อนโตครับ บางคนนั้น จะได้ทรัพย์สินจากการงานเพิ่มเติมด้วยเช่นบางคนได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วมีบ้านพักหรือมีรถประจำตำแหน่งเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้คุณยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับเรื่องการเงินนั้นมีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนอยู่นะครับ สำหรับรายรับถือว่าดี มาดูรายจ่ายกันต่อไป รายจ่ายในเดือนนี้ยังคงเป็นหนี้เก่าหนี้เดิมนะครับ บางคนอาจจะมีภาษีสังคมเพิ่มขึ้นมาบ้าง มีรายจ่ายเนื่องจากบุตรบริวารเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นบริหารจัดการการเงินดีๆแล้วกันเพราะเงินขาเข้าค่อนข้างมากถ้าใช้จ่ายตามอำเภอใจระหว่างถึงแม้เงินเข้ามากเท่าไหร่มันก็สะดุดได้นะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักนะครับ มาเริ่มต้นที่คนโสดเลยนะครับ สำหรับคนโสดในช่วงนี้เสน่ห์แรงครับ บางคนมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนทีเดียว บางคนมีทั้งคนเก่าที่พยายาม return คนใหม่ก็เข้ามา แล้วมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำมาด้วยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้เลือกครับ เมื่อมีโอกาสได้เลือกจงเลือกเอาที่ดีที่สุด คำว่าดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนดีที่สุดคือรูปร่างหน้าตาดีบางคนดีที่สุดคืออุปนิสัยใจคอดีบางคนดีที่สุดคือการศึกษาดีบางคนดีที่สุดคือ รูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพรวมทั้งเอาใจดีนะครับของคุณเป็นอย่างไรคิดแล้วเลือกดีๆอย่ารีบร้อนเกินไป และที่สำคัญดูด้วยนะครับว่าเขาโสดอยู่หรือไม่ถ้าเขาโสดอยู่จริงและปนิสัยใจคอไปกันได้อันนั้นจะดีที่สุดครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับในคู่นี้ ความรักดีครับในช่วงนี้ต่างก็ดูแลเอาใจกันช่วยเหลือ take care กันดีนะครับมีกิจกรรมทำร่วมกันมากทีเดียวหลายคู่ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หลายคู่มีการวางแผนที่จะแต่งงานกันก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคลมากสำหรับชีวิตคนเรานะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องใจเย็น ต้องใจเย็นย้ำเลยนะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นปกติเป็นธรรมดาอย่าปล่อยให้การไม่มีเหตุผลทำลายความรู้สึกดีๆต่อไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีคู่มีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้หลายคู่หลายครอบครัวมีข่าวดีเข้ามาได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัว บางคู่มีการ ตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานนะครับก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลย ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณ happy ครับมีความสุขดีต่างก็ดูแลช่วยเหลือ take care กันดี มองตาก็รู้ใจนะครับว่าคิดอะไรกันอยู่ บางคู่ได้ชวนกันออกไปทำกิจกรรม ต่างถิ่นต่างที่ต่างสังคมทำให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้ในช่วงนี้นะครับสำหรับคู่ที่เคยมีปัญหากันมาหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกันเสียใช้เหตุใช้ผลอะไรที่ยอมกันได้ก็ขอยอมยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จริงยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จริงให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสุขภาพในช่วงนี้นะครับคุณ ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับที่จะต้องดูแลสุขภาพใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทด้วย สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณก็ส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วย เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะในทุกคลิปนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ